สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาตะลอนกันมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำเป็นวัดเก่าและเป็นโบราณสถาน นั่นก็คือวัดแม่นางปลื้ม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่ปลื้มเป็นคนมีเมตตา จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ หลังจากแม่ปลื้มเสียชีวิต สมเด็จพระนเรศวรทรงจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ และทรงให้สร้างวัดนี้พร้อมให้นามว่าวัดแม่นางปลื้ม วัดแม่นางปลื้มนั้น ถือเป็นวัดที่มีความร่มรื่นสวยงาม แต่ไม่ค่อยจะมีผู้คนรู้จักมากนัก เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรมาเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมแบบโบราณเป็นอย่างมาก ไฮไลท์ของที่นี่คือซุ้มประตูวัด ซึ่งเป็นซุ้มประตูศิลปะอยุธยาแบบโบราณ ภายในวัดยังมีสถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาอีกมากมาย ที่นี่จะมีพระวิหารเก่าแก่ ที่มีหลวงพ่อขาวประดิษฐานอยู่เป็นองค์สีขาวบริสุทธิ์ และมีเจดีย์ทรงกลมฐานสิ่งล้อม ที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะเขมรในสมัยนั้น ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่าน มาทำบุญและเที่ยวชมโบราณสถานณวัดแม่นางปลื้มจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ แล้วครั้งหน้าจะพาตะลอนไปเที่ยวไทยที่ไหนอีก ติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ